ไปหาที่เลงไปหาที่เลง ยิ้ม100พี่เฟย์ยิ้ม100อันเดียวพอมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อยากได้ด้วยวันใหม่ เอายัง
เอา
ดูนี่นะ เอายัง
เฮ้ยเฮ้ยแม่ปิวไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยดู
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของครอบครัวฉัตรบริรักษ์กันค่ะ โดยก็นี่แหละนะคะทางด้านของเฮียบอยพี่ชายคนโตของบ้านได้แท็กทีมน้องๆนะคะ รวมถึงแฟนสาวอย่างสาวเฟย์เนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกันคุณผู้ชม พร้อมกับมีโมเมนต์นะคะออกมาเสิร์ฟ FC แฟนคลับชาวไทย ให้ได้เห็นกันแทบทุกวันเลยค่ะ โดยก็งานนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของเฮียหน่องนะคะ ได้เผยคลิป ขณะที่ทุกคนเนี่ยจะนำนะคะพวงกุญแจที่เป็นตุ๊กตารูปของคุณแม่งามทิพย์ไปใส่ตู้คีบกันคุณผู้ชมคะโดยนะคะภายในคลิปเองเนี่ยก็จะได้เห็นโมเมนต์นะคะ ความสนุกสนานของแต่ละคนที่ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกันตามคลิปนะคะ ที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลย แต่อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ถึงความน่ารักกันอย่างมากมาย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ คือแฟนๆเนี่ยแห่ชมถึงความน่ารักของสาวเฟย์ค่ะ แฟนสาวของเฮียบอยกันมากมาย ภายหลังจากที่แต่ละโมเมนต์นะคะ มักจะเห็นสาวเฟย์อยู่เคียงข้างน้องวันใหม่นะคะ คอย support น้องวันใหม่เนี่ยอยู่ตลอดชาวเน็ตก็ชมนะคะ บอกว่าชอบน้องๆน่ารัก น้องเฟย์ก็น่ารักมากเป็นพี่ที่ดูแลวันใหม่ได้สุดยอด ชอบทุกอย่างที่เป็นครอบครัวฉัตรบริรักษ์เลยค่ะ คุณเฟย์ก็น่ารักสุดๆกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์โชคดีที่ได้แม่ช่วยน้องวันใหม่แน่เลยรักแม่อันนี้ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นค่ะจากแฟนๆคุณผู้ชมค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักน่ารักนะคะ ของครอบครัวฉัตรบริรักษ์กับความน่ารักค่ะของสาวเฟย์นั่นเองคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
พี่บอยพาแม่ไปไหนคะ
พาแม่มา
พาแม่ไปไหนคะ
ตู้คีบดิ
ตู้คีบ
เดี๋ยววันนี้จะเอาแม่ไปใส่ตู้แล้วคีบแม่ออกมา
ละลาน ละลานหัวใจ ฮะดิสวันเหรอ อะไรแกะเหรอ ลูกเกะ ไปหาที่เลงไปหาที่เลง ยืม100พี่เฟย์ยืม100อันเดียวพอมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อยากได้ด้วยวันใหม่
เอา
ตรงนี้นะ เอายัง
เฮ้ยเฮ้ยแม่ปิวไปแล้ว
เอา เฮ้ย เฮ้ยดู
เอ้ย
เฮ้ย แม่บอกว่าคีบแม่ดีกว่า
แม่เดี๋ยวโยนแม่เข้าไป ย้อนสอนป่ะ
ย้อนสอนเข้าไป
หัว แน่นแน่นแน่น
อีกรอบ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 
เฮ้ย
ไกลกว่าเดิมป่ะอุ้ยคุณดังจัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย เฮ้ยไกลเลยไกลเลย แม่หน่อยเร็ว
แม่ขอร้อง
ช่วยหน่อย
ช่วยหนูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ได้แน่นอน
แล้วพอมันติดหัวมากมันเลยกระเด้งออกกลับมาใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เร็ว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 ให้เคลียร์ต่อมอให้ผ่านสบายฉุยเดี๋ยวนั่งดีซีด้วย เดี๋ยว
แม่เร็ว
เสิร์ฟชากับกาแฟด้วย โอ้โห มึงอยู่นี่แหละ นี่ เออกลับไป
แม่
ไปแน่นอน
แม่
เมืองไทยไปแน่นอน ไปแน่นอน
แม่
ไปแน่นอน อยากไปเมืองไทยก็ไม่บอก
แม่ อะไร แม่
บอกแม่สิว่าตอนนี้เท่าไหร่
เจ็บเอว
มีใครอ่ะ